ใครเรียกนะ ลืมไปงอนอยู่
อ่า
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวทำให้ดูเวลาเตอร์ง้อยิ้ม พี่ครับ
ปีเตอร์ฮะใจแข็งฮะใจแข็งครับ
อ่า ฮึ มีฮึด้วยใช่ไหมโอเค
ชาวบ้านสี่ขอยุขออนุญาตหลบทางนี้
โอ้
อันนี้เหมือนงอนทั้งปีอ่ะจริง
จริงเหรอ
งอนมาทั้ง
แค่นี้จะพอเหรอทุกคน
นะ
งอครับ งอครับ
ได้ยังได้ยัง ยังเนาะยังเนาะ
เขินแล้วเนี่ย
ได้ยัง
ยัง
ยังฮะ อะไรนะ คุณเป็นคนไม่ดีนะฮะคุณชี้โพงให้กระลอกนะฮะ อ่า มีบทแทรกมามีบทแทรกมาพุ่มกับบอกว่า ให้ยิ้มงอนกลับเลยยิ้มงอนกลับ
ตายแล้ว
5 4 3 2 1 action อันนี้งอนจริงใช่ไหมเนี่ย
งอนจริงใช่ไหมจ๊ะ
ไม่บอกดีกว่า
ถ้าเขายิ้มคือหายงอนแล้วนะ
ปกติเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยใช่ไหมฮะ
เอาไหม ไม่ทุกครั้ง
<laughs> โอเคถ้าคือคุณยิ้มเท่ากับคุณหายงอนนะโอเค3 2 1ได้เลยฮะ
ตึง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  เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เป็นไรฮะ ยิ้มครับ ยิ้มหน่อยครับนี่ อย่าเพิ่งงุยนะครับ
ฮึบไว้ฮึบไว้ฮึบไว้
อุ้ย ปากสั่นด้วย อืม อุ้ย หนึ่งสองสาม แห่ ใจว่าหายงอนนะครับ
หายงอนไหม
เดี๋ยวพาไปกินขนมนะครับ
ยังขออีกของ้ออีก
ขอบคุณครับ หายงอนได้ไหมครับ
ทำให้หัวเราะก่อน
อ่า
ปุ่ม แน่ แบบ ยิ้ม หยิกแก้มได้ไหมไม่ได้
ได้ฮะได้คุณสามารถทำได้เลย
ไม่ได้เนาะ
ได้ไหมได้ไหมทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
แป๊บนะขออีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อยิมครับ
อืมไม่งอนได้ไหมครับ เดี๋ยวพาไปกินขนมนะครับ
ขนมไม่หายครับ
หรือว่าอยากกินอย่างอื่นล่ะครับ
ความจริงอยากกินอย่างอื่นมากกว่าอยู่แล้ว
กินอะไรไก่ทอดไหมอ่ะ
ชาบูครับ
ไป ไปตอนนี้เลย
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
ทิ้งงานเลยเหรอ
หัวเราะแล้วยิ้มแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับตุเตอร์ด้วย
โอเคครับ